สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจ มีดังนี้ค่ะ ในวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวนารินาเจตนานนท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา มอบหมายให้นางกิติยามาลี นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ นางสาวลูกปาจิตพันธ์ และนางสาวพีรดาเสียงดัง นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมและประชาสัมพันธ์โครงการระบบบริหารสถานการณ์ รองรับการแพร่ระบาดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ห้องดวงชนก โรงแรมดวงจิตรีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดภูเก็ตค่ะ และในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา มอบหมายให้นางสาวปุญญานุช ณ รักษา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวสุนีขเนตพืช และนางสาวเบญญาทิพย์บุตรทิพย์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมลงพื้นที่สัญจรเพื่อให้ความรู้ และประชาสัมพันธ์ภารกิจหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน แก่อาสาสมัครแรงงานระดับตำบล ณ ศูนย์บริการกระทรวงแรงงานจังหวัดพังงา อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ค่ะ เมื่อวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา มอบหมายให้นางสาวปุญญานุช ณ รักษา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสุนีขเนตพืช นักวิชาการแรงงาน ร่วมลงพื้นที่สัญจรเพื่อให้ความรู้ และประชาสัมพันธ์ภารกิจหน่วยงาน ในสังกัดกระทรวงแรงงาน แก่อาสาสมัครแรงงานระดับตำบล ณ เกาะปัญหยี อำเภอเมือง จังหวัดพังงาค่ะ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา ได้มอบหมายให้นางสาวจิราพรหนูจันทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวลูกปาจิตพันธ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจสอบการจัดระเบียบและคุ้มครองแรงงานต่างด้าว ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับชุดสหวิชาชีพ และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพังงา พร้อมทั้งรณรงค์ส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้ปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน ห้า แห่ง ปรากฏว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่พบการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานค่ะ และในวันเดียวกัน ได้มีลูกจ้างยื่นคำร้องกรณีค่าจ้าง ค่าชดเชย ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการรับคำร้อง และสอบสวนข้อเท็จจริงลูกจ้าง พร้อมทั้งชี้แจงสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ลูกจ้างมีสิทธิ์จะได้รับ พร้อมทั้งอธิบายขั้นตอนการดำเนินการให้ลูกจ้างผู้ร้องทราบค่ะ ซึ่งในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา มอบหมายให้นางสาวบุษราบุษยรัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี และส่งเสริมโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ บริษัทอิสระจุนฟ้าจำกัด ตำบลโคกกอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาค่ะ สำหรับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ในวันนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา และในสัปดาห์หน้าทีมสร้างสรรค์ข่าวของเราจะมีอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ